จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เด้อจ้าจ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้ตกกาตาที่สี่จ้าเด็กน้อยกำลังสิเอารถลงไปไถให้นาอยู่จ้าอาจารย์เฮาสิพาไปเบิ่งจ้าจ้าเฮาก็สิได้เอารถลงไปให้นาจ้าเอาสตาร์ทเบิ่งดูติดบ่เครื่องเย็นน้ำยามเช้าน่ะโอ้ติดอยู่ตอนว่าไปสิบ่ติดจะว่าเฮาตกมื้อนี้เหาะอีกเด้อฝนคือเป็นมืดๆอึมครึมจังซี่ฟ้าใครแน่อยู่จ้าสามตาที่ตกผ่านมาแล้วบ่เหาะจักตาจ้าเอ้าจ้าตาที่แรกนี่จ้าเฮาสิได้ดำก้อนหมู่จ้านี่ที่แรกว่าอาทิตย์นี้จ้าสิดำพอดีมาหลกเบิ่งเพิ่นก็ยังบ่ทันแข็งอยู่จ้าก็เลยรออาทิตย์หน้าจ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้ตกตาที่สี่จ้าตกไปแล้วสามตาจ้าหนึ่งสองสามจ้าตาบ่ใหญ่ดอกจ้ามื้อนี้มื้อนี้นายฟ้าเพิ่นไถคนเดียวจ้าน้องกาเพิ่นไปฉีดวัคซีนมาบ่ทันให้เพิ่นจับรถจ้าเห็นอ้ายอั่นขับก็อยากขับอยู่จ้าว่าแต่ของฉีดยามาก็เลยบ่ทันให้สิจับรถจ้าโอ้ยคือฝนสิตกอีกแต่น้อมื้อแลงนี่น้อฟ้าแลมาอีกแล้วเพิ่นสิเปิดเรียนนี่แหละจ้าวันอังคารนี่แหละจ้าวันที่สิบเจ็ดนี่แหละจ้าขึ้นมหนึ่งพอดีจ้านายฟ้าเพิ่นโตสูงซื่อๆจ้าเพิ่นก็สิขึ้นมจ้าเพิ่นก็สิขึ้นมหนึ่งผู้น้องกำลังสิขึ้นปห้าปีนี้แหละจ้าขาดแล้วก็สิอันไทยแล้วก็สิได้ขาดจ้ามื้อนี้ก็สิมีแต่อ้ายเฮ็ดแหละจ้าบางส่งผู้น้องเลี้ยงควายอยู่พุ่นคันได้เฮ็ดหนักจ้าให้เลี้ยงควายก่อน จ้าบัดนี้ก็สิได้ไถเก็บขอบแล้วก็สิแล้วเด้อจ้าสิได้เปลี่ยนผานออกเอาคาดใส่จ้าบัดนี้ จ้าถอดผานออกบัดนี้ก็สิได้เปลี่ยนเอาคาดใส่เด้อจ้าบัดนี้ <laughs> ไม่เหยียบเพิ่นก็เลย ตะและตะและอยู่ ก็เอาไม้แป้นปีกแป้นปีกมัดใส่ซื่อนี่แหละจ้าไม่เหยียบเฮาก็เลยจ้า เด็กน้อยก็พากันเอาแป้นปีกมัดใส่ซื่อจ้า ใส่เอาหมวกเนี่ย จ้าบัดนี้ก็ได้ลงมาคาดแล้วเด้อจ้าบัดนี้กำลังคาดจ้า ทั้งคาดทั้งเหรียญตม <laughs> จ้าผู้อ้ายอั่น ไถนาคาดนาสิตกกาจ้าน้องไปเลี้ยงควายกำลังขึ้นมาจ้า เอาควายมาเข้าคอกนอนเว้นจ้าบัดนี้ สี่โมงแล้วจ้าสี่โมงเช้า แดดร้อนแล้วไปไปเข้าคอกนอนเว้นแล้ว เอามามัดควายไปแล้วไปไปเข้าคอกเร็วเร็ว จ้าบัดนี้เขาก็ได้มัดควายแล้วเหรอจ้าบัดนี้ไปเข้าคอกนอนเว้นนอนเว้นเด้อบัดนี้เด้อสามโมงแลงยังออกกินไหม ไปเข้าคอกแล้วบัดนี้สิ ได้ไปเบิ่งอ้ายขาดหน้าต่อบัดนี้ พ่อไปเอารถขึ้นให้เพิ่น ยายทนมาเอิ้นเอาไปเอารถไถขึ้นให้ตาพาม อยู่หน้าผู้ใดบุ จ้าบัดนี้ก็ได้คาดแล้วล่ะจ้าบัดนี้ จะได้มอบตัวจ้าบัดนี้ มอบไว้ชั่วโมงหนึ่งจะค่อยได้ว่านกาจ้า
ถ้ามันบ่ปวดก็งำลงถ้ามันบ่ปวดดิน เลยคักเรียนในบ้านในนาพุ่นเนาะ
จนมันแขนไปแล้ว ได้มามอบแล้วเด้อจ้าบัดนี้ มันเป็นหยังคือเลยค่ะค่าโดนบ่ บ่สองสามชั่วโมงพุ่นบ่นี่ยังค่อยสิได้ว่านนี่คือเละคักแท้ หมวกก็บ่ใส่เนาะฟ้า สายเดียวเลยติมื้อนี้น้องไปฉีดวัคซีนมา ฟ้าแลบสายเดียว เอาแล้วล่ะติบัดนี้
แล้วแล้ว
<laughs> จ้าได้มอบแล้วๆจ้าบัดนี้บ่สองสามชั่วโมงพุ่นผู้จังค่อยสิได้ว่านข้าวว่านกะเละคักเละแน่ไปบัดนี้แดด เช้าเละก่อนค่อยสิว่านได้ จ้าบัดนี้เฮาขาดหน้าแล้วแดดแดดจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เลยคิดอยากบักสมไหมจ้าเห็นบางแง่วน้ำลายแตกไหมจ้า
โอ้ ดอกแรกแจกว่ะ
เพิ่งกินน้ำลายแตกน้ำลายแตกจ้า
มากินเนี่ย
มาทางพี่เอาซอนมาทางพี่เร็ว
กินน้อยมัน
นี่จ้าแง้ว แดดแดดใส่ละพ่อแม่พี่น้องอยากบักสมจ้า น้ำลายแตก
อืม
มากินทางนี้กาแล้ว
บอ
จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ทีนี้ก่อนเพื่อนทีนี้ก่อนแหลกแหลก นี่ต้องสองร้อย
จ้ามันง่อมมันจะหวานจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องกินบางแง้ว
แล้วลูกกระสุนก่อน
มันนี่จ้าเขาแซ่ใส่ เจียวน้ำปลาไหมจ้า
ใครจะ
เห็นมันกำลายแตกปานนั้นจ้า
อะไร โอ้โห
คนนี้ตื่นมาอีกบุ้งหมดแรง แตกทักปัน กาเขาจะบ่เหาะ อืมแซ่บแซ่บ กินทั้งน้ำลายแตก
เพื่อนนี้ก่อนเพื่อนนี้ก่อน ปาดปาดปาด
เขากินผสมแล้วเขาก็จะได้พากันไป ตกกาที่จ้ามัน
ตาย บอกเลย
จ้าบัดนี้พากันกินบางแง้วแล้วก็สิลงไปวานกาต่อได้จ้าบัดนี้ ป้าเฮา แดดคักแดดแน่พ่อแม่พี่น้องมื้อเช้าตอนไถนามันบดคือจังฝนนี่ตกเลยจ้า พอตะขาดแล้วแล้วแดดว่าซั่นนี่ พุ่นน่ะขึ้นมาอีกแล้วบาดนี้แม่ แม่ฟ้าแหลมมาแล้วฟ้าเบิ่งทางพ้นวิสัยพุ่น พุ่น
โอ้ยพ่อมีสายทางพูด
ไปไป เร็วๆ
หมาหน่วยคือได้สิ
เอามองขี้ควายตัวนี้ มองไหนมันมีขี้ควายแม่มแสขึ้นมาแม่ ตุ๊บ เอิ้นมาขึ้นมานี่กะยำกะบ่หรอ อัดไว้อัดอัดน้ำไปมันสิไหลออกฟ้าพ่อบ่ให้ไหลออกดิ
พ่อบอกว่าอัดไว้
อันยามฝนมาเขาบ่ฮ้องอัดไว้เลย
เอาก็ให้น้ำบอกว่า เออแข็งกับไทยหน้าไปเลยเว้ย
เอาใส่เบิ่งเขาห้องงอกไปเอาเทจก
หัวแม่ง
มาจับปากมันเข้าด้วย
เอาสายมันเขามันเขามาเคียง บ่ต้องใส่สายไหมก็เอาทับไปในหัวเลยไหม จะใส่หลายได้เหียเด้อ
เกี่ยวด้วย
โอ้งอกหลายแล้วตอน
ขัน เที่ยวไหม
เออเทละเครื่องคุ้มเขาบ่นัก ไปให้นี่แบ่งกัน พ่อแม่พี่น้องเหลี่ยมาแล้วจ้าพุ่นน่ะกาเฮาสิบ่เหาะติบัดนี่
เอาห้างคนเอาห้างเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาหวานหวานกา ฝนสิมาก่อน วันนี้เฮาก็สิได้เริ่มหว่านกาได้อจ้าบัดนี้ ตาที่สี่จ้า เฮ็ดได้ยายออก หัดให้เพิ่นตะน้อยจังซี่ล่ะจ้าบ่หัดก็บ่เป็นจักเที่ย ก็ฮู้ล่ะพ่อใหญ่กา ยามได้ลูกได้เมียมาก็พาลูกพาเมียเฮ็ดกินเป็นตัว ใหญ่ขึ้นสิไปไสก็ไปถ้าอยากไปเฮ็ดทางงานทางไกลก็ไป เพราะแต่มีอาชีพติดตัวแล้ว พ่อแม่บ่ได้ห้าม
เดี๋ยวสิไปเมืองนอก นอกบ้าน
เมืองใดก็ไปตัว
เอาภาษาฝรั่งอะไรเนี่ย
เรียนเอาตัวเนาะ นั่นล่ะเห็นมันแตกๆ
ฟ้องไปเลย
สองอ้ายน้องบ้านกามื้อนี้จ้า เพิ่นผ่านมาได้ด้วยดี สองตาแล้วจ้า เพิ่นผ่านมาได้ดีแล้วสองตาแล้ว
เรา
เกิดงามอยู่จ้าว่ามันสิบ่ที่กะที่อยู่ อันนี้ที่มันค่อยลุกบ่ยาก เอา
ยังไม่
จ้าเฮาก็ได้ตกกาแล้วจ้าบัดนี้ ฟ้าก็แลมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้ปิดโทรศัพท์ไว้จ้าบัดนี้ อุ้ยแหลไปแต่ย่านแล้วแก จ้าคลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานะไม่ได้จ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้าเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะมื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย